ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ การฝึกซ้อมในครั้งนี้ทาคายุกินิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนำทัพนักเตะที่เสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดแล้วลงฝึกซ้อม โดยเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายหลังนักเตะเพิ่งเสร็จจากฟุตบอลลีกกับสโมสรสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มีดังนี้ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ทีมชาติไทยพบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ทีมชาติไทยพบทีมชาติกาตาร์เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที และนัดสุดท้ายทีมชาติไทยพบทีมชาติโครเอเชีย วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาที โดยทุกนัดมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และ YouTube บี จี Sport